ผู้ป่วยโควิด-19 ที่อาการเล็กน้อยถึงไม่มีอาการถูกจัดอยู่ในกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวจะไม่ถูกทอดทิ้งอีกต่อไปนะคะ จากแนวทางการดูแลแบบ Home Isolation หรือว่าดูแลรักษาผู้ป่วยอยู่ที่บ้านค่ะ ช่วยให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุข ได้รับการดูแลจากแพทย์อย่างใกล้ชิดผ่านระบบออนไลน์ ทั้งเรื่องของการติดตามประเมินอาการและการจ่ายยารักษาตามอาการ ป้องกันไม่ให้เกิดอาการรุนแรงมากขึ้นนะคะ กระบวนการทั้งหมดนี้จะใช้ระบบการติดต่อสื่อสารที่อาศัยเพียงแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวค่ะ ค่าความดันโลหิต อัตราการเต้นของหัวใจ และข้อมูลด้านสุขภาพเบื้องต้นที่ผู้ป่วยสังเกตอาการตัวเอง ถูกส่งถึงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขผ่าน LINE แอปพลิเคชันทุกวัน ทำให้สามารถติดตามประเมินอาการของผู้ป่วยโควิด-19 ได้อย่างใกล้ชิด แม้ว่าตัวจะอยู่บ้านไม่ได้มาโรงพยาบาลก็ตามค่ะ
ก็เนี่ยเริ่มกินยาแผนเขาเรียกแผนโบราณหรือแผนไทยอะไรไม่รู้อ่ะพี่เริ่มกินมาแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็ตอนเช้าๆพยาบาลให้พี่ออกกำลังกายเพื่อที่เช็คออกซิเจนแล้วก็การเต้นของหัวใจ ก็รู้สึกว่าเขาก็บอกว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับทุกวันนะเช้ามาพี่ก็ต้องคือเขาพยายามถามอาการพี่ทุกวันเลยและภายในหนึ่งวันเนี่ยเขาก็จะถามว่าพี่มีอะไรเพิ่มเติมไหมมีอะไรไหมและให้เราวัดไข้วัดออกซิเจนให้เขาตอนเช้าใช่ไหมแล้วก็สายๆออกกำลังกายให้เขาดูหมายว่าออกกำลังกายแล้วเอาผลค่าออกซิเจนเนี่ยส่งไปให้เขาอีกทีหนึ่ง แต่เขาก็ดูแลเราตลอดนะคะหมายถึงว่าพี่มีอาหารนะคะพี่มีอันนี้ส่งมาพี่ต้องการอะไรเพิ่มเติมคือเขาไลน์ตลอดค่ะไลน์มาตลอดเลยแล้วเราต้องการอะไรเพิ่มคือเขาก็จะ หามาให้เราอะเนาะแต่ว่าบางอย่างอะเรามันมีแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาอะไรเงี้ยเราก็บอกไม่เป็นไรค่ะแบบบางอย่างเรามีแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอเคแล้วเขาก็ดีลเรื่องอาหารสามมื้อให้อะไรให้ตลอดนะคะ
หากมีอาการป่วยไม่รุนแรงสามารถกินยารักษาตามอาการ แต่หากพบว่ามีอาการรุนแรงมากขึ้นและต้องได้รับการรักษาที่โรงพยาบาล ก็จะมีระบบรับผู้ป่วยเข้ารักษาเช่นกัน นี่เป็นแนวทางการรักษาในระบบชุมชนจับคู่โรงพยาบาล ที่เป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคประชาสังคม และโรงพยาบาลเอกชน เพื่อนำร่องการดูแลผู้ป่วยโควิด-19 แบบ Home Isolation แนวคิดนี้เกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาผู้ป่วยล้นโรงพยาบาล และเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ ที่สำคัญคือหลีกทางให้กับผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงกว่าได้เข้าถึงการรักษา หากดูจากสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อโควิด-19 ระลอกใหม่ เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน พบผู้ป่วยติดเชื้อกำลังรักษาในโรงพยาบาลมากถึง 14,000 คน
เตียงไม่พอ ขยายแล้วขยายอีกนะครับเมื่อกี้ถ้าดู ICU เนี่ยเบ่งขึ้นมาตอนนี้เท่าตัว แล้วเราก็เห็นภาพใช่ไหมครับว่า พยาบาลใส่ PPE เข้าไปออกมาแล้วเป็นลม หมอหมดแรง ก็ต้องยอมรับครับคือผมเรียนทุกท่านว่าเตียงขยายได้ เนาะแต่คนที่มาดูเตียงเนี่ยถ้าเขาไม่ไหวเนี่ยระบบมีปัญหาแน่ตั้งแต่เดือนเมษาเนี่ยพอคนไข้เริ่มมาเยอะๆเนี่ยทางกรมก็เตรียมแนวคิดไว้แล้วเรื่อง Home Isolation กับ Community Isolation ผมเองนี่พอเห็นคนไข้ขึ้นมาแตะ หลักพันปุ๊บในกรุงเทพผมบอกให้ราชวิถีลองทำเลยครบ 14 วันแล้วดีหมดครับตอนนี้กลับบ้านหมดทุกคนแล้วใน Pilot Project ที่ราชวิถีทำได้อันนี้คือ Home Isolation
โรงพยาบาลในสังกัดของกรมการแพทย์เองก็ได้เริ่มลำเลียงผู้ป่วยโควิด-19 กลุ่มสีเขียวให้ออกมารักษาตัวเองได้ที่บ้านแล้วเกือบ 100 คน ซึ่งเร็วๆนี้เองนะคะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ก็ได้ประสานไปยังสายด่วนสปสช. 1330 เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยตกค้างกว่า 2,500 คนที่ยังคงรอเตียงอยู่ที่บ้านนะคะให้เข้าสู่กระบวนการรักษาแบบ Home Isolation นี่แหละค่ะโดยมีทีมงานนะคะซึ่งเป็นคลินิกชุมชนอบอุ่นกระจายตัวอยู่ในกทม.ทั้ง 204 แห่งคอยติดตามดูแลอาการค่ะแต่แนวทางการรักษาแบบ Home Isolation ก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ เพราะว่าจะต้องพิจารณาจากองค์ประกอบรอบด้านด้วยค่ะ อย่างแรกคือตัวผู้ป่วยเองจะต้องยินดีพร้อมใจแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการรักษาผ่านระบบออนไลน์ เพื่อประสิทธิภาพที่สูงสุดนะคะ 2 ก็คือสถานที่กักตัวค่ะ บ้านพักของผู้ป่วยจะต้องเอื้ออำนวยและเหมาะสมนะคะ อย่างเช่นมีห้องนอนห้องน้ำส่วนตัว ไม่ทำให้ผู้ป่วยนั้นกลายเป็นผู้มีความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อแทนค่ะ หากว่าไม่มีความพร้อมทั้งสองเรื่องนี้ก็ต้องเปลี่ยนจากการดูแลแบบ Home Isolation ไปเป็น Community Isolation หรือว่าการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด-19 โดยชุมชนแทน อย่างประชากรในชุมชนแออัดของกรุงเทพที่มีอยู่กว่า 640 ชุมชน หรือคิดเป็น 31% ของพื้นที่อาศัยทั้งหมด นอกจากจะมีพื้นที่ต่อประชากรที่หนาแน่นแล้ว หลายหลังคาเรือนยังพบว่ามีสมาชิกกว่า 10 คนขึ้นไป หากพบว่ามีการติดเชื้อขึ้นมาก็ยากที่จะแยกกัก และเสี่ยงกลายเป็นแหล่งแพร่กระจายเชื้อแทน ชุมชนจึงต้องมีส่วนร่วมในการสร้างพื้นที่กลางเพื่อรองรับผู้ป่วยอาการเบาแทนการให้กักตัวอยู่บ้าน มูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัย ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชุมชนทั่วกรุงเทพ วางแนวทางการรักษาแบบ Community Isolation มีแกนนำชุมชนเป็นผู้ประสานงานจัดตั้งพื้นที่ ตลอดจนการสนับสนุนกระบวนการรักษาจากโรงพยาบาลแม่ข่ายมายังชุมชน ให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลไม่ต่างจากกระบวนการแบบ Home Isolation ซึ่งขณะนี้กำลังนำร่องอยู่ใน 30 ชุมชนด้วยกัน
ถ้าเราไม่ทำ Home Isolation เนี่ยนะหรือ Community Isolation ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่มีทางออกแล้วที่ภาพกว้างเราจะช่วยกันจัดการปัญหาการระบาดหรือการตายได้ยังไงนี้ชุมชนเนี่ยถ้าโดยอารมณ์ความรู้สึกก่อนนะ พร้อมจะช่วยกันทำอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมที่จะทำแล้วก็กำลังพยายามจัดการตัวเองให้พร้อมแต่คราวนี้มันก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันก็คือว่าคนในชุมชนเนี่ยมันหลากหลาย มีทั้งคนที่ร่วมมือและคนที่อาจจะยังไม่ร่วมมือเพราะฉะนั้นเขาเองก็ต้องหนักว่าจะต้องพยายามทำความเข้าใจกับพี่น้องในชุมชนจริงๆว่าทำไมต้องทำอันนี้มันมีความจำเป็นแบบไหนซึ่งเท่าที่เราถามตอบกันเนี่ยผมคิดว่าเขามีข้อมูลมากพอที่จะไปอธิบายประเด็นที่2ที่จะเป็นข้อจำกัดก็คือว่าสภาพของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ยก็จะเป็นข้อจำกัดเหมือนกันนะเพราะว่าบ้านชุมชนเนี่ยมันแออัดจริงๆบ้านก็อาจจะไม่เหมาะที่จะอยู่ได้เพราะฉะนั้นเขาเองเนี่ยก็ต้องประเมินว่าอยู่ได้หรือไม่ได้ตามเงื่อนไขเขาถ้าบ้านนี้อยู่ไม่ได้ติดเชื้อกันทั้งบ้านจะอยู่ยังไงจะกระจายอยู่ บ้านไหนในชุมชนหรือจะกระจายอยู่ไหนตรงส่วนพักคอยในชุมชนเนี่ยเขาพยายามจะทะลุข้อจำกัดนี้พวกเราและชุมชนก็ต้องพยายามช่วยตัวเอง คือทีมหนุนเสริมเนี่ยก็ต้องลงช่วยทีมประสานงานถ้าสมมุติว่าชุมชนนี้เจอผู้ติดเชื้อติดขัดเรื่องอะไรทีมหนุนเสริมซึ่งเป็นคนของมูลนิธิเข้าถึงเอดส์คนของมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยสลัม4ภาคหรือทีมของ IHRI ที่เป็นทีมพยาบาลอาสาเนี่ยก็ต้องลงไปช่วยแก้ปัญหากันเฉพาะหน้าเพราะฉะนั้นในแง่ในฝั่งของเราพยายามช่วยตัวเองให้ได้เยอะที่สุด ในแง่ฝั่งรัฐก็ต้องพยายามลดข้อจำกัดแล้วลงมาช่วยกัน
ไม่ว่าจะเป็น Home Isolation หรือว่า Community Isolation ก็ล้วนแต่เป็นการดูแลรักษาตัวเองอยู่ในบ้านอยู่ในชุมชน ไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ ดังนั้นการสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ป่วยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพื่อให้พวกเขามั่นใจว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้ง แต่กำลังอยู่ในกระบวนการรักษาที่ให้ประโยชน์มากกว่าเดิมค่ะ การดูแลอย่างใกล้ชิด การจัดสรรอุปกรณ์เพื่อตรวจเช็คอาการ ยาและสวัสดิการต่างๆ จึงต้องถูกจัดการร่วมด้วย งานนี้สปสช.โดยคลินิกชุมชนอบอุ่น บุคลากรด่านหน้าที่ดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในบ้านอยู่ในชุมชน จะติดต่อประเมินอาการเพื่อดูแลผู้ป่วยทุกวัน จากนั้นจะส่งเครื่องวัดไข้ เครื่องวัดระดับออกซิเจนในเลือด ยาฟ้าทลายโจรไปให้ที่บ้าน พร้อมจัดส่งอาหารวันละ3มื้อ หากพบว่ามีอาการแย่ลงจะประสานกับโรงพยาบาล และส่งยาฟาวิพิราเวียไปให้ที่บ้าน เพื่อประคองอาการจนกว่าจะได้เตียงค่ะ
สิ่งที่เราพยายามจะทำเนี่ยเราพยายามจะให้เกิดความสะดวกกับหน่วยบริการ ยกตัวอย่างเช่น Home Isolation ที่ท่านพูดถึงกันว่าเมื่ออยู่ใน Home Isolation เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการมีอาหาร ก็ไม่ได้หมายความว่าโรงพยาบาลที่รับผิดชอบต้องทำอาหารจากโรงครัวท่านแล้วเอาไปส่งที่บ้านคนไข้ เสมือนหนึ่งคนไข้อยู่โรงพยาบาลเราพยายามจับคู่ให้ท่านว่าสมมติมี Food Panda บ้างมี Delivery อื่นบ้าง Grab บ้างอะไรบ้างเราก็พยายามจะสร้างกลไกตรงนี้ให้โรงพยาบาลเข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยท่านไม่มีความชำนาญในเรื่องพวกนั้นท่านไม่ต้องทำก็ได้เราจะแยกส่วนงบประมาณตรงนี้ออกมาเพื่อจัดการหรือว่าสนับสนุนให้แยกการจัดการดังนั้นตัวเน้นจริงๆของโรงพยาบาลเนี่ยจะเป็นเรื่องของการให้การรักษาดูแลการเยี่ยมไข้หรือยาอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นระบบกลไกการเงินของเราเนี่ยพยายามจะออกแบบให้เหมาะสมกับกลไกที่ไม่ได้ทำเป็นอะไรโดดๆดังนั้น ไอ้ระบบพวกนี้มันจะอยู่ที่การจัดการนะฮะว่ากระบวนการจัดการถ้ามีประสิทธิภาพมันจะประสบความสำเร็จ
การดูแลผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวนี้สำคัญอย่างไรนะคะ อย่างแรกก็คือการไม่ทิ้งให้ผู้ป่วยนอนรอเตียงอยู่ที่บ้านแบบ Home Alone ค่ะ และเสี่ยงต่อการยกระดับกลายเป็นผู้ป่วยกลุ่มวิกฤตนะคะ ซึ่งส่งผลต่อการรองรับในระบบสาธารณสุข ทั้งเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์ เช่นเครื่องช่วยหายใจ และบุคลากรทางการแพทย์ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าทำงานกันอย่างหนักหน่วงทีเดียวค่ะ กระบวนการดูแลแบบ Home Isolation และ Community Isolation นี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ แต่มีให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วในหลายประเทศชั้นนำทั่วโลกทั้งยุโรปและอเมริกา ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ประเทศเหล่านั้นฝ่าวิกฤตโควิด-19 ไปได้ค่ะ นี่คือเรื่องราวของประเด็นสังคมวันนี้นะคะ ติดตามอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจจากทั่วไทยในช่วงสีสันวาไรตี้ค่ะ